เป็นไงคะเรื่องนี้
เป็นยังไงครับผม
<laughs> เป็นยังไงนะ
ลืมบทบาทไปหรือยัง
ลืมแล้วเหมือนกัน
<laughs> ถ่ายปิดกล้องไปนานมากแล้วนะ
เออ
อืม
โอ้ก็เป็นละครสดใสสดใสครับตามที่ได้เห็นโปสเตอร์ไปล่าสุดที่เขาเผยแพร่ออกมานะครับ
อืม
ก็เป็นอย่างนั้นเลยก็คือจะได้เห็นความสดใสของตัวละครแน่นอน แล้วก็ เป็นละคร feel good ที่ดีมากๆ
อืม
ที่ผมรู้สึกว่าที่ผ่านมาที่เล่นมาละครเรื่องนี้คือแบบ
เดี๋ยวกูสุดๆละ
กูสุดๆแล้วอะดูแล้วอารมณ์ดีแน่นอน
อืม เป็นการกลับมาเจอกับย่าในรอบหลังจากคลื่นชีวิต
คลื่นชีวิตกี่ปีอะ
ไม่รู้ 5-6 ปีป่ะ
จริงครับ
โอ้
น่าจะมีแบบเกือบ10 ปีเนาะ
ใช่ เออเออเออ
ใช่คลื่นชีวิตอ่ะ
ครับผม ก็เป็นอีกแนวหนึ่งเลยที่เคยให้สัมภาษณ์ไปก็คืออีกแนวหนึ่ง
ไม่ถึงไม่ถึงประมาณ 5ปี 5ปี
อืม
เลย ก็คลื่นชีวิตนั้นเป็นดราม่าสุดๆ แต่เรื่องนี้เป็น comedy สุดๆ
อืม
แต่ก็จะมีเซอร์ไพรส์แหละ
อืม
ครับผม
ทีนี้พอความเป็น comedy มันเล่นยากไหมหมากเราถนัด
เพราะเราสายดราม่าไง
ดราม่าเออ
เอาจริง ๆ ตัวผมอ่ะในเรื่องมันก็ไม่ใช่ตัว comedy มากมายนะครับ น่าจะเป็นพวกคนรอบข้างมากกว่า แต่เราก็แบบอยู่ในนั้นด้วยอะไรเงี้ยทำให้เรารู้สึกว่าenergy เราไม่ได้แบบไม่ได้
drop ลง
drop ลงอะไรเงี้ย
อืม กับย่าจะมีความยังไงโบ๊ะบะหรืออะไรยังไงไหมคะ
มีความ เออ
บูบะแน่นอน
เออ
นะ แล้วก็ ไม่เคยเห็น เคมีนี้ที่ไหนแน่นอน ผมเชื่อว่าเป็นอะไรที่ผมเวลาผมเล่นเองอ่ะผมยังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันจะมีอารมณ์นี้ด้วยเหรอวะแบบ
อืม อืม
เราไปเจอกันหน้ากองจริงๆอ่ะหน้าเซตหน้าฉากจริง ๆ ว่าอารมณ์นี้ มันดีมากๆที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีที่มันเกิดขึ้น
ย่าบอกว่า love scene ดุมาก
ตามนั้น <laughs> ตามนั้นจริง
<laughs> เอ อยังไงหนักขนาดไหนก็บอกว่านี่แบบเยอะกว่า
ที่สุดที่เคย
สืบลับที่เขาเล่นกับณเดชน์อีก
เหมือนกันครับ
เออ
ถ้าผมเยอะสุดก็ โหก็ที่ผ่านมาก็คิดเยอะแล้วนะ
อืมอืม
หลายเรื่องแล้วอะแต่เรื่องนี้ สุดกว่า
เออ
<laughs> สุดกว่าจริงๆ
ด้วยความสนิทกันนะคะแล้วต้องมาเล่น
เพราะ
love scene แบบเนี้ย
ครับ
มีเขินมีหลุดมีอะไรอย่างนี้กันบ้างไหมคะ
เขินครับ แล้วก็ยกมือไหว้กันแบบตลอดอะแบบเฮ้ยย่าพี่ขอโทษนะมันต้องทำอะเฮ้ย
เออ เออ
<laughs> มันต้องเอาแล้วแหละเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่แบบเล่นไม่กล้าอย่างเงี้ยมันก็ไม่เสร็จสักทีอย่างเงี้ยนะเอาก็แบบเอาทีเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ เราต้องยกหัวณเดชน์ด้วยไหมคะ
แล้ว เออระหว่างเขินกับ
อ๋อบอกมาแล้ว
เออ
<laughs> บอกมาแล้ว
ระหว่างเขินกับเกรงใจคนของเขาอันไหนมากกว่ากัน
แล้ว
ไม่เราเขาก็แบบมีบลัฟมาเหมือนกันโอ้พี่ของผมกับคิมก็ไม่น้อยไม่
เอ อ ของผม
เออ
น้อย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เราก็อ๋อโอเค
คือ คือมันเป็นความสบายใจของสองคู่ของเราว่าเออเล่นได้กันเต็มที่
ใช่เต็มที่เต็มที่ครับรอดู
แต่คิมบอกว่าจะไม่ดูเรื่องนี้
เฮ้ย
ใช่น้องน้องน้องบอกว่าน้องจะไม่ดู
ดูดิดู เราก็อุตส่าห์ดูของเขานะ
เออ เออตอนดูของเขาเป็นไง
ก็ดีครับก็ดูเรื่อยๆผมก็เมื่อคืนก็นั่งดูอยู่นะครับก็
แล้วจาก love scene มาแล้วเป็นไง
หันหน้าหนี ก็ยกโทรศัพท์มาเล่น
<laughs>
เออ
ignore มันไป
อ่ะฝากติดตามหน่อยความสนุกสนานที่จะได้เห็นพี่หมาก
ใช่ ครับเรื่องนี้ ไม่รู้จะพูดอะไรเป็นความสดใหม่ของผมกับยาย่านะครับที่ได้มาเจอกันรอบนี้แล้วก็หวังว่าแฟนๆคลื่นชีวิตนะครับผมที่รอคอย
อืม อืม อืม
ให้สองคนนี้กลับมาเจอกันก็
กลับมาแล้ว
ยินดีด้วยนะฮะ <laughs> กลับมาเจอ
<laughs> กลับมาแล้ว
เรื่องไหน
กันแล้วครับก็รับรองว่าเป็นอะไรที่สดใสนะครับดูแล้วอารมณ์ดีครับ
นักแสดงคับคั่งสร้างสีสันพี่วิลลี่ใด
นักแสดงโห
เธอจำแม่นนะเนี่ย
ๆฉันไปวงมา
พี่ขอบคุณมากนะที่ขอบคุณมากนะครับที่
<laughs> ฉันไปวงมา
จำแม่นนะเนี่ย
เตือน
ปามินี่
นักแสดงเยอะเหมือนกันครับผมแล้วก็ได้เล่นกับพี่วิลลี่ด้วยแล้วก็
เออ
ไม่รู้จะพูดยังไงพี่วิลลี่ Amazing มาก
อืม
อืม
ๆครับ
โอเคอ่ะ
เอาเรื่องของเราบ้าง
ขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวค่ะ
อ่ะยินดีกับเจ้าบ่าวค่ะ
ยินดีด้วยกี่รอบเนี่ยขอบคุณครับ
<laughs> ยังไม่ได้เจอซื้อ
เดี๋ยวก็ต้องยินดีอีกรอบเลย
เออ
อ่ะเป็นไงบ้างหมากกับ moment ตอนวันนั้น
อ่า
ชื่นใจมากครับ
อืม
นี่ก็พูดครั้งแรกอะเนาะก็พูดกับเพื่อนๆไปหลายคนแล้วว่า
เออ
คุยหลายรอบแล้วแบบมันเป็นอะไรที่ เป็นไม่น่าเชื่อว่ามันเกิดขึ้นได้แล้วก็เกิดขึ้นจริงแล้วก็มันผ่านมาแล้วแล้วก็มันผ่านไปเร็วมากๆแล้วก็ ทุกคนคือแบบ คือเครียดมากก่อนงานแต่งเพราะว่า
อืมอ่า
ฝนฟ้าฝนอากาศอะไรเงี้ยมันแบบ
พายุใด
อืมแล้วพายุใดๆมา
พายุมาช่วงนั้นพอดีเลยแล้วก็ นั่นแหละใช้ทุกวิถีทางทั้งมูทั้งขอทั้งบนทุกอย่างนะฮะแล้วก็พอถึงงานจริงนะครับก็คือ
ๆสวยงาม
คนละเรื่องกับที่ผ่านมาเลยอ่ะ
อืม
ณวินาทีแรกอ่ะ
ที่นั่นก็เราพยายามแบบ ก็ไม่ได้งมงายอะไรนะ
อ่า
เราก็แบบรวบรวมพลังจิตทั้งหมดที่มีนะขอเถอะขอให้วันนี้เป็นวันที่มันดีที่สุดเพราะว่าเกิดมาในชีวิตนี้ไม่เคยขออะไรขนาดนี้แล้วขอให้มัน
อืม
ราบรื่นทุกอย่างอะไรเงี้ย
แล้วมันก็สมพร
ใช่
สวยงาม
อืม
ใช่ครับ
อืมวันต่อ
ซึ่งที่ออกมาแล้วคนก็ชื่นชมเยอะมากๆเลยเหมือนกัน
ขอบคุณครับ
เหมือนนิยายโรแมนติกเรื่องหนึ่งเลย
เขาบอกเหมือนนิยาย
ตัวเรา
เออ
ก็มานั่งดูรูปมันก็รู้สึกว่า
ยังไงนี่
ก็เหมือนละครเหมือนนิยายเนาะก็จริงๆก็ต้องยกเครดิตให้น้องคิมนะครับที่แบบเขาไปสรรหาสถานที่แล้วก็จัดงาน
เออ
เรื่องการเตรียมงานทุกอย่างนะครับผม
ได้น้ำตาไหลในวินาทีที่เห็นคิมปรากฏตัวอย่างที่น้องตั้งใจไหม
วิน เออ
ใช่ไหลก่อนนะครับวันก่อนหน้านั้นก็แบบ
<chuckles> แล้วด้วยเออ
ด้วยความรู้สึกที่ มันมีแต่คนที่เรารู้จักแล้วก็พร้อมที่จะทำเพื่อเราจริงๆอ่ะเรื่องมันแบบ มีอะไรก็ช่วย support ตลอดเงี้ยแล้วเขาอยู่ข้างๆเนี่ยเห็นหน้าแล้วก็แบบ
moment ที่เขาเดินออกมาคือแบบเขาสวยสะพรั่ง
ขอบคุณ
เออวินาทีที่เห็นเขาใส่ชุดเจ้าสาว
ยังไงบ้าง
ตะลึงยังไงบ้างตะลึงยังไง
ครั้งแรก คือ
ตะลึงอ่ะตะลึงไม่น่าเกิดขึ้นได้เลยคือแบบ
เขาสวยไหม
หนึ่งคือ veil อ่ะทุกคนเห็น veil ใช่ไหมที่แบบ
ลมพัด
เออ
ที่เหมือนมีคนถือค้างไว้แล้วมันเป็นแบบโห
ขนลุก
เออ
เห็นแล้วแบบมันนี่มันแบบมันเกินไปมาก
อืม
ภาพในละครกับชีวิตจริงมันต่างกันขนาดไหนครับ
ก็พยายามตอนนั้นพยายามเปรียบเทียบเหมือนกันนะว่าแบบเราก็เล่นซีนแต่งงานมาเยอะเราก็เล่นอะไรแบบนั้นมาเยอะแต่พอมันถึงเวลาจริงเราก็แค่
อืม ยืนละครอะไรเยอะ
เราอยากอยู่ตรงนั้นน่ะให้นานที่สุดแล้วก็ให้ชัดที่สุดอะผมพยายามมองทั้งตัวน้องเองแล้วก็มองบรรยากาศมองคนที่อยู่ด้วยอะไรเงี้ย
วันนั้น
ก็มันก็เต็มอะครับ
วันนั้นร้องไห้กี่รอบอะคะ
โห
<laughs> โอ้จำไม่ได้เหรอ
โห จำไม่ได้
เออ
เยอะมากเยอะมากครับ
moment ที่ประทับใจที่สุด
อืมเห็นที่สุด
คืออะไรพี่หมาก
เลือกได้ไหม
ผมว่าน่าจะเป็นตอนที่เห็นว่าท้องฟ้า มันเปิดให้เรา
อ๋อคือ
ประทับใจที่สุดละ
เป็นใจเลย
ประทับใจที่สุดเลย
เออ
คือเรากังวลแสดงว่าเรากังวล
ใช่
เออว่าแบบ
มากเลย
กังวลมากใช่ครับก็ตื่นขึ้นมาแล้วแบบรีบไปเปิดผ้าม่านเลยปุ๊บแล้วแบบโอ้ย
<laughs>
เออ
เขาให้เราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออแล้ว moment คำพูดตอนที่พิธีเป็นยังไงบ้าง
ซึ้งครับน้องก็เขียนได้ซึ้งดีครับผม
อืม
บอกได้ไหมคะแง้มๆบอกได้เล่าให้ฟังได้ไหมว่า
พี่อยากฟัง
เอออยากเออ
น้องเขียนว่าอะไรบ้าง
โห รอไว้งาน12นี้ดีกว่า
อ่า
ผมเชื่อวันงาน12ก็น่าจะมีคลิปวิดีโอออกมา
อืม
อย่างที่เราเขียนก็ซึ้งเหมือนกันหลายคนบอกว่าไม่มีคำว่ารักเลยแต่มันเต็มไปด้วยความรัก
เออ
รัก
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเนาะ
เออ
ครับก็มันเป็นจริงๆมันก็น่าจะมาจากความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันเกิดขึ้น กับตัวเราจริงๆอะไรเงี้ย
แต่ก็โดนแซวว่าจูบเก่งมากเลยเจ้าบ่าว
อ๋อ
จูบเหรอจูบแบบจูบตลอด
เจ้าบ่าวจูบรัวๆเลย
แก้เขินครับ
เออทำอะไรไม่ถูกก็จูบ
อ๋อเหรอวิธีการ แก้เขินเหรอ
แก้เขินแก้เขิน ครับผม
หลายคนบอกว่าแบบว่า อยากจะกิน
อยากจะ
เนี่ยจูบด้วย
กลืนกินไปเลย
ก็วันนั้นมันเป็นความรู้สึกดีๆอะเนาะมันก็แล้วตัวน้องเองทุกอย่างมันน่ารักไปหมดอะมันดีไปหมดเลยครับผม
มีคนแซวมีคนแซว
บอกว่าเป็นพระเอกหนึ่งจูบ
เป็นแสนเป็นล้านก็ได้
ปากเปื่อยไหมคะวันนั้นคิมปากเปื่อยไหมคะ
เออเขินแล้วเนี่ย
แสดงว่ามีจังหวะแบบ improvise ตามความรู้สึกเราเยอะ
ใช่ใช่เยอะมาก
อืม
เยอะมากแล้วก็ได้ดูรูปได้ดูแบบคลิปอะไรเงี้ย
ค่ะ
เยอะจริงๆว่ะ
เยอะค่ะ
เยอะจริงๆครับ
อีก moment หนึ่งที่คนประทับใจก็ที่มีคุณแม่แล้วก็คิม
อืม
ที่คุยกันเหมือนใน
คุณแม่ร้องไห้
ห้อง
อ๋อตอนนั้นเป็นหลังงานเลิกแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แม่ก็ไม่เคยพูดอะไรแบบจากใจอะไรแบบนี้มาก่อนอะไรเงี้ยครับผมก็ ค่อนข้างเป็นคนแบบเก็บอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นแกก็พูดอะไรครับ
อืม
ใช่
เป็นยังไงคะฝากลูกชายกับหรือ
ครับ ครับ
อะไรอย่างงั้นว่าดูแลดีๆนะอะไร
ยังไง
อืม
อย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละครับผมก็จำไม่ได้เพราะว่า
อืม อืม
ก็ดึกแล้ว
อันนี้ชินกับความเป็นสามีภรรยาอะไรยังไงกันบ้างคะ
กลุ่มไปแล้ว กลับมาได้ใช้
อ่
เออกลับมาใช้
ชีวิตความเป็น
า
ชีวิต สามีภรรยาจริง
เหมือนเดิมอ่ะ
จริงเหรอ
<laughs> เหมือนเดิม
ความ
ก็เราเขาเรียกว่าอะไรเราใช้ชีวิตแบบนี้ด้วยกันมานานมากแล้วนะครับแล้วจนถึงวันนี้มันก็พร้อมทุกอย่างแล้วก็เราแค่แสดงความมั่นคงแสดงจุดยืนว่าเราจะมั่นคงกับคนคนนี้แล้วก็เป็นแบบนี้ตลอดไปเท่านั้นเองผมว่าทุกอย่างมันก็เหมือนเดิม
เห็นว่ากลับมา
แค่เปลี่ยนว่าแบบเรียกว่าแบบ
เปลี่ยนสถานะ ชินกับคำ
สามีภรรยา
ชินกับคำว่าภรรยาหรือยัง
เรียกยังคะ เรียกคุณภรรยา
นี่แบบภรรยา
ก็พยายามเรียกนะก็พยายามเรียก
เรียกเขาว่าอะไรเปลี่ยนสรรพนามเรียกไหมคะ
เมีย
เมียโอ๊ย
ยังไงเมียจ๋าอย่างเงี้ยเหรอเมีย
เมียเรียกเมีย
เมียเรียกว่าเมีย
จ๋า
เออ
ใช่
เอ้ย
มากแล้วความรู้สึก
ก็ผมก็ไม่ชิน <laughs> ผมก็ไม่ชิน
เออ
อ่ะแล้วคิมเรียก
ก็เรียกไปแล้วเขิน
อะไรคิด
เราว่าไง
เรื่องนะ
สามีจ๋า
ๆเขาก็ยังไม่ค่อยเรียกเท่าไหร่
เรียกไม่เรียกก็ยังเขิน
คุณสามีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เขามีลองซ้อมไหมสามีจ๋าอะไรเงี้ย
ยัง
แล้ว
แต่เห็นเขาโพสต์อะไรก็ลงท้ายด้วยว่า husband hubby อะไรอย่าง
My husband อะไร
มา
ครับ
เงี้ย
เงี้ย
ครับเขาก็คงแบบอยากใช้คำใหม่
เออ
ความรู้สึกในการเป็นผู้นำครอบครัวเพิ่มขึ้นมาในตัวหมาก
รู้สึกว่าตัวเอง มั่นคงขึ้นแล้วก็ต้องมั่นคงขึ้น
อืม โอ้ขึ้นอีก
นั่นแหละครับก็เป็นอีกหน้าที่หนึ่งที่
ไปเลย
เรายอมแล้วก็เสียสละเพื่อมัน
อืม
ตกลงตอนนี้ก็คือหน้าที่ล้างจาน
ยังอยู่
อยู่ยังอยู่
ล้างจานถู
ทำตลอดไป
บ้าน
เอาแบ่งยังไงตอนนี้เออ
ทำความสะอาดสระน้ำอะไรเงี้ยยังอยู่ฮะอาจจะเพิ่มมาด้วย เก็บฉี่หมาอะไรเงี้ยมาหมดนะครับตอนนี้
เออ
ยอม
เป็น
บ
ทำทุกอย่าง
ประมาณ
า
ครับ
งานที่ไทย
งานที่ไทย
งานที่ไทยก็เนี่ยแหละครับ12พฤศจิกาแล้วก็ อยากเรียนเชิญทุกท่านนะฮะ
เริ่มยังเริ่มเตรียมยัง
ตอนนี้การ์ดยังไม่เสร็จเลยครับ
ยังเหมือนแบบ
<laughs> ก็เลยยังไม่ได้เอามาแจก
เพิ่งหายเหนื่อยจากงานโน้นมา
เออ
ใช่ใช่อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะครับ
เห็นน้องบอกว่าน้องจะแบบไม่ทำแล้วก็คือให้พี่หมากจัดการ
ไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วจริงๆครับ
เออคือ
ให้พี่หมากเลยเหรอ
ยังไงเราต้องเป็นผู้นำ
โยนมาให้ผม ก็เป็นคนที่ต้องเลือกทุกอย่างเลือกดอกไม้เลือก ไปคุยกับ
ออกกันไหน
ทีมงาน organize อะไรเงี้ยก็ต้องไปคุย
อ่า
เพราะว่าน้องจะไม่ปวดหัวอีกแล้ว <laughs> มันมากเกินไปแล้ว
โอเค
เห็นว่ากลับมาน้องป่วยเลย
อ๋อป่วยใช่ครับ <coughs> ก็ ที่นั่นมันอากาศนะไม่ค่อยดี
ดี
อืม
ที่อย่างที่บอกไปเจอฝนเจออะไรเงี้ย ก็ป่วยแต่ก็ไม่เป็นไรมาก
อืม
ใช่ใช่
อ่ะเห็นว่าวิธีเรียกตามเมียกลับบ้านทุเรียนเอาทุเรียนมาล่อ
อ๋อทุเรียนอีกเหรอ <laughs> ก็ไม่มีอะไรตอนนั้นแค่แบบแยกกันไปทำหน้าที่ทำธุระของตัวเองแล้วก็ผมก็ขับผ่านร้านทุเรียน
เออ อืม อืม
แล้วก็เลยโทรถามว่าเฮ้ยกินไหมอะไรเงี้ยผมก็เลย
อ่า
ลงไปซื้อมาเข้าบ้าน
อ่า หลาย หลายคนก็เลยแซวว่าเออวิธีตามเมียกลับบ้านของพี่หมากคือเอาทุเรียนมาล่อ
ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะฮะที่ใช้ได้
นี่แหละว่าเรา เขาบอกว่าหมดเวลามาแต่คือไม่หยุดสักที
ครับ
อืม
โอเค
ถามรีบเหรอ
โอเคขอบคุณค่ะทีมงานบอกว่าหมดเวลา3
โอเค
รอบ